สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์เกี่ยวกับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ในช่วงครึ่งปีหลัง เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม เรามาถึงผู้ที่เกิดปีมะเมียกันแล้วนะคะ มาดูนะคะว่า ใช่ไหม ใช่เนาะปีมะเมีย ขออภัยค่ะ ผิดเพี้ยนไปสักนิดนึง ผู้ที่เกิดปีมะเมียกันนะคะ มาดูนะคะว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมีย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะให้ไพ่ เล่าเรื่องสำหรับใครที่เกิดปีมะเมียผ่านมาเจอคลิปนี้อธิษฐานนะคะว่าขอให้ไพ่บอกออกมานะคะว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงครึ่งปีหลัง ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ให้ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาว่า มีอะไรที่โดดเด่นแล้วการโดดเด่น ในครึ่งปีหลังนี้โดดเด่นไปทางด้านบวกหรือด้านลบ แล้วถ้าในด้านลบแล้วมีอะไรที่ต้องระมัดระวังและจะต้องป้องกันอย่างไรนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังใบแรก5ถ้วย 5ถ้วยบอกถึงว่า ผู้ที่เกิดปีมะเมียเองนะคะ คุณอย่าตั้งเป้าหมายอะไรทุกอย่างที่คิดจะทำอย่าตั้งเป้าสูงเกินไปนะคะ ตั้งเอาไว้แต่พอประมาณหรือทำแบบให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องตั้งเป้านะคะ ให้คิดว่าที่เราทำอยู่เนี่ยมันสำเร็จขึ้นมาบ้างก็ถือว่าดีแล้ว ถ้าคุณไปตั้งเป้าว่าฉันทำไอ้นี่แล้วมันจะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ คุณจะรู้สึกผิดหวัง แล้วคุณจะหมดกำลังใจ คุณจะท้อแท้ ไพ่5ถ้วยติดกับไพ่เดอะมูน การตั้งเป้าหมายของคุณที่มันสูงเกินความเป็นจริง มันจะส่งผลทำให้มันไม่ได้ได้อย่างที่คิด พอมันไม่ได้ได้อย่างที่คิดปุ๊บเนี่ย คุณก็จะมองโลกในแง่ลบทันทีเลยว่า คุณทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่คุณคิด เพราะว่า The Moon คือการหมดกำลังใจนะคะ หมดกำลังใจท้อแท้ แล้วก็เขาเรียกว่าขาดความเชื่อมั่นในตัวเองไปในทันทีเลย The Moon เลยกลายเป็นว่าได้แต่คิดเลยไม่กล้าลงมือทำ เพราะทำไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จจริงๆไม่ใช่ ไพ่5ถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงการที่เรียกว่าคุณทำแล้วคุณมี เขาเรียกว่า คุณมีความสำเร็จอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันไม่สำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เท่านั้นเอง อาจจะได้แค่เพียงเศษ2ส่วน5นะคะ หรือเศษ4ส่วน10ได้ไม่ถึงครึ่ง แต่ถ้านั่นอาจจะเป็นเพราะเป้าหมายของคุณมันสูง แต่ถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมาย แค่คิดว่าสิ่งที่เราทำเมื่อเราลงมือทำไปแล้ว มันสำเร็จขึ้นมาบ้าง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วคุณจะมีกำลังใจ เมื่อไหร่ที่คุณตั้งเป้าสูงแล้ว คุณหมดกำลังใจ คุณก็จะกลายเป็นเดอะมูนคือไม่คิดอยากทำอะไรละ ท้อแท้ หมดกำลังใจ กลัวคนนินทา กลัวคนเอาไปแบบว่า ตำหนิเรา แล้วทำให้ยิ่งไม่กล้าทำอะไรใหญ่เลย ไม่กล้าตัดสินใจใหญ่เลย ดังนั้น สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของ ครึ่งปีหลังนี้ สาเหตุมันมาจากเรื่องรายได้หรือว่าเศรษฐกิจด้วยของตัวคุณเอง มันค่อนข้างที่จะชักหน้าไม่ถึงหลัง มันจึงทำให้ว่าทำอะไรก็ตาม เราอยากจะตั้งเป้าให้มันสูงๆ เผื่อที่จะได้มาประคับประคองชีวิตเราให้มันดีขึ้น ด้วยตัวคุณเองเป็นคนที่รักค่อนข้างรักครอบครัวมากนะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมีย ยอมเหนื่อย ยอมทนลำบาก แต่อยากให้คนในครอบครัวมีความสุข The Star <coughs> จริงๆชีวิตคุณมีความโดดเด่นนะ คุณมีเขาว่าสิ่งที่คุณทำหรืออะไรก็ตามที่คุณคิดที่จะทำอยู่ คุณมีความโดดเด่นของคุณอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณทำอะไรไม่ค่อยสม่ำเสมอ พอมันหมดกำลังใจปุ๊บ คุณก็จะทำมั่งไม่ทำมั่ง แต่ถ้าคุณลอง ตัดคำว่า ชีวิตคือการต่อสู้ ประสบการณ์ความล้มเหลวคือยากำลังของเรา สู้ต่อไปเรื่อยๆ มาดามเคยทำแล้ว ทำ YouTube นี่แหละต้องพูดเลยว่าทำ YouTube นี่แหละ แล้วมันเหมือนอยู่ช่วงนึงเราพีคขึ้นมาดีตอนช่วงที่เราทำแรกๆ แล้วอยู่ดีๆมันก็ drop ลง drop ลงนี่ไม่ใช่ว่าความผิดอะไรของใคร มันเป็นความผิดของตัวเราเองที่ เราเหมือนเราหมดกำลังใจในช่วงโควิด แล้วทีนี้มันก็ดิ่งลงไปแบบโอ้โห ชนิดที่เรียกว่า แย่เลย แต่พอเราทำเราก็คิดว่าเอ้ยเราเลิกทำดีกว่า แต่พอมีคนมาพูดว่า เราต้องทำต่อไปนะ พยายามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะดีกลับขึ้นมาใหม่ มาดามก็ทำแบบไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลย จะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันอ่ะ เพราะมันก็ได้ของมันอยู่เท่านี้อยู่แล้ว อยู่ดีๆวันหนึ่งมันพลิกกลับขึ้นมา มันดีของมันขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะทำอะไรก็ตาม คุณจะต้องเขาเรียกว่า อย่าไปท้อกับมัน ท้อได้แต่อย่าถอย คือคุณลุยต่อไปเรื่อยๆ คุณยังมีความโดดเด่นของคุณอยู่ แต่ถ้าคุณถอยปุ๊บนะ มันหรือทำอะไรไม่สม่ำเสมอ ไม่เสมอต้นเสมอปลาย เวลาที่คนเขาอย่างสมมติว่าถ้าเราเปิดร้าน เปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดแล้วเขามาแล้วเขาไม่เจอเรา เขามาแล้วเขาไม่เจอเราปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วเขาจะมาวันไหนเราจะเจอล่ะ เดี๋ยวมาเจอมั่งไม่เจอมั่ง มันคือการทำอะไรที่ไม่สม่ำเสมอ คุณก็จะเสียลูกค้า แต่ถ้าว่าไม่ว่าจะมาเวลาไหนก็ตามเจอเราตลอด มันก็จะทำให้ การทำงานของเราเนี่ยเขาจะมาเวลาไหนเขาก็เจอเรา เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการดึงลูกค้าว่าลูกค้ารู้สึกว่ามายังไงก็เจอนะคะ ทีนี้7ดาบ7ดาบเขาบอกว่าตัวคุณเองมีความโดดเด่น ตัว The Star ติดกับ7ดาบ ความโดดเด่น ความเก่งของคุณเนี่ย คุณมีความโดดเด่นทางด้านอะไรไหวพริบปฏิภาณ คุณมีไหวพริบปฏิภาณ มีความเฉียบแหลม ในการลอกเลียนแบบ หรือในการที่จะเรียกว่าอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรคุณสามารถทำได้นะ เพราะคุณมีไหวพริบที่ดี พออะไรก็ตามที่คุณอยากจะทำ แค่คุณไปดูดูผ่านๆ เดี๋ยวคุณก็สามารถทำได้ เอาไหวพริบปฏิภาณที่คุณมีเขาเรียกว่าจริงๆแล้ว ถ้าคนทั่วไปมองคุณเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมซะด้วยซ้ำไปนะคะ ความไหวพริบดีของคุณเอาออกมาใช้ อย่า เขาเรียกว่าอย่าไปจมอยู่กับความท้อความทุกข์มากจนเกินไป Justice Justice บอกถึงการที่เรียกว่า Justice ในที่เนี้ยเขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างให้มองข้ามไปซะ หรือไม่ต้องไปรับรู้รับฟังนะคะ รับรู้ได้แต่ไม่ต้องรับรู้ฟังได้ แต่ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าทำไมถึงต้องปิดตา คือเรารับฟังแล้วว่าใครอยากจะพูดอยากจะนินทาอะไรเราเอามาชั่งใจไว้นะคะ เราทำอะไรแบบตรงไปตรงมา แล้วก็ บางทีเนี่ยเราต้องพยายามที่จะ อย่าไปรับรู้เรื่องของคนอื่นที่เขาจะมานินทาใส่ร้ายป้ายสีเรามากจนเกินไปทำให้เราหมดกำลังใจ สิ่งที่สำคัญคืออย่าใช้คำพูดอะไรที่ตอบโต้แบบรุนแรงด้วยนะ Justice คือการพูดที่ตรงหรือขวานผ่าซากมากเกินไป ก็จะส่งผลทำให้คุณเดือดร้อนได้ด้วยเช่นกัน อาจจะไม่มีคนไม่ชอบหน้าเรา เพราะคำพูดเราได้ด้วยนะคะ เด็กไม้เท้า เด็กไม้เท้าหมายถึงการเริ่มต้นนะคะ คุณน่าที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน ทำควบคู่กันไปแล้วลองพิจารณาว่าอย่างไหนน่ะ มันทำให้คุณน่ะ มีรายได้ที่ดีขึ้น หรืออาจจะเอามาเสริมรายได้ก็ได้นะคะ ด้วย5เหรียญบ่งบอกถึงการที่เรียกว่าเงินเราชักหน้าไม่ถึงหลังนะ ในช่วงของครึ่งปีหลังสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะ ทีนี้มาดูว่า4ถ้วย มันมีแต่ความท้อถอยเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงครึ่งปีหลัง4ถ้วยไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ อย่าเอาตัวเองไปเทียบกับใครนะ อย่าเอาตัวเราเองไปเทียบกับใครด้วย4ถ้วยติดกับ5เหรียญ อย่าไปมองถึงเรื่องฐานะความเป็นอยู่ หรืออย่าไปมองเรื่องรายรับรายจ่ายที่เราได้นะคะ รายรับเราอาจจะถ้าสมมติเป็นคนทำงาน คนที่เขาเรียกว่าทำงานประจำคุณอาจจะไปมองรายรับของเพื่อนฝูงว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ได้เงินเดือนเยอะกว่าเราทำไมเราได้เงินเดือนน้อยกว่า ให้มีงานทำก็ถือว่าโชคดีแล้ว ในยุคนี้นะคะ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ขอให้มีงานทำก็ถือว่าคุณโชคดีแล้ว ทีนี้มาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยในนี้ก็ยังเตือนอีกนะไพ่ก็ยังบอกอีกว่าคุณควรทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันนะคะทำอะไรสองอย่างควบคู่กันไป มันจะส่งผลทำให้คุณลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้ ในที่นี้เขาบอกว่า มีคนรักมีคน ชอบคุณอยู่นะ ด้วยคุณต้องรู้จักทำตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตนให้เป็นนะคะ เข้ากับคนให้ได้ง่ายๆหน่อย คือเข้าได้กับทุกเพศทุกวัยทำตัวน่ารักเข้าไว้ เดี๋ยวก็มีคนช่วยคุณเอง เพียงแต่ว่าอย่าเอาตัวเราไปเทียบกับใคร สิ่งที่คุณน่ะ เขาเตือนว่าไพ่บอกว่าให้คุณทำตัวสดใสร่าเริงน่ารักเข้าไว้ เดี๋ยวมีคนเมตตารักใคร่เขาก็จะส่งผลทำให้เขาช่วยผลักดันคุณนะคะ เอ็มเพสบอกถึงการที่เรียกว่าถ้าคุณทำอย่างที่ไพ่บอกคุณ คุณก็จะสามารถดูแลครอบครัวให้สุขสบาย มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นมาได้ มีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นมา มีโอกาสที่จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำได้ในช่วงปลายปีนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวา ช่วง ครึ่งปีหลังเนี่ยในช่วง4เดือนแรกอ่ะอาจจะแย่ๆหน่อยนะล้มๆลุกๆหน่อยนะ แต่ช่วง2เดือนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราชีวิตเราพลิกฟื้นลุกขึ้นยืนขึ้นมาได้ อาจจะทำอะไรที่มีความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะทำอะไรที่แบบเป็นทีม หรืออาจจะมีการทำอาชีพขายตรงขึ้นมาก็ได้นะ อาจจะเอาอาชีพขายตรงมาเสริม แต่เป็นการทำเสริมรายได้ อาจจะไม่ได้ทำขายตรงอย่างเดียว อาจจะมีอย่างอื่นมาเสริมเพิ่มด้วยนะคะ เพราะ6เหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าต้องแบ่งทำขายตรงในที่นี้คุณอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องประกันชีวิตก็ได้นะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะ เพราะ10ดาบเนี่ยมันเหมือนกับการเข้าไปข้องเกี่ยวกับการที่ว่าเจ็บไข้ได้เปื่อยได้เปื่อยขออภัยนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือการที่มีอุบัติเหตุนะคะ อาจที่จะเป็นอาชีพที่คุณเข้าไปทำตรงนี้เสริม แล้วก็ส่งผลทำให้รายได้ของคุณได้เป็นกอบเป็นกำได้นะสำหรับใครที่ทำอาชีพตรงนี้อยู่ เพียงแต่ว่าในเนี้ย ในนี้นะคะ10ดาบติดกับ9ถ้วย อาชีพที่คุณเข้าไปข้องเกี่ยวกับความเป็นความตายของคนอื่น การเจ็บไข้ได้ป่วยของคนอื่น จะส่งผลทำให้เป็น9ถ้วยคือรายได้ตรงนี้จะมาหนุนคุณทำให้คุณเนี่ยนั่งเฉยๆก็มีรายได้เข้านะคะ นั่งเฉยๆก็มีทำให้คุณสุขสบายได้เลยทีเดียว ทีนี้มาดูไพ่ใบสุดท้ายจะสรุปคุณว่ายังไง ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หาอะไรมาเสริมนะคะ ผู้ที่เกิดปีมะเมียหาอะไรมาเสริม เสริมในที่เนี้ยเขาบอกว่าไม่ใช่ทำคือณปัจจุบันคุณทำอะไรอยู่ คุณก็ทำไป แล้วคุณก็หาเสริม เสริมในที่นี้คือการเสริมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอาชีพ
ไปนานๆ
เพิ่มอาชีพขึ้นมาอีกหนึ่งอาชีพ มันก็จะทำให้คุณมีรายได้เข้ามากกว่าหนึ่งทาง เพราะฉะนั้น รายรับเพิ่ม ชีวิตสุขสบายเพิ่มเติมขึ้น อาจจะเป็นช่วงแรกของการที่ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แล้ว เอ้ย หรือว่าฉันจะลองไปทำดู บอกก่อนนะ ถ้าคุณทำเนี่ย ช่วง 4 เดือนแรก กรกฎาสิงหา กันยาตุลา มันยังไม่ส่งผลเท่าไหร่นะ แต่กันยาตุลาเนี่ย มันจะเริ่มดีขึ้นนะ ต้องบอกก่อนนะ อาชีพเสริมคุณจะเริ่มดีขึ้น มาเห็นผลชัดเจนคือพฤศจิกาธันวา เรียกว่าคุณนั่งเฉยๆรายได้มันก็ไหลเข้ามาไหลเข้ามา สำหรับใครที่คิดจะทำอาชีพเสริม มาฟังมาดามสรุปนะคะ ว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของผู้ที่เกิดปีมะเมียจะเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าถ้าการงานก็อย่างที่มาดามพูดไปแล้วนะคะ ว่าคุณจะต้องมีงานเสริมขึ้นมา ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องการเงินกันบ้างรายได้ในช่วง 4 เดือนแรกเนี่ยจัดว่าไม่ค่อยดีเลย ชักหน้าไม่ถึงหลัง อาจจะมีการเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้น ระวังการถูกล่อลวง หรือถูกหลอกลวงจากคนที่ มีเล่ห์เหลี่ยม หรืออาจจะถูกขโมยนะคะ ถูกย่องเบา ถูกขโมยข้าวของได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการเก็บทรัพย์สินเงินทองสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของเดือนกรกฎาสิงหาให้ระวังนะ จะมีทรัพย์สินหายได้นะคะ อาจที่จะบางทีเราไว้ใจคนมากเกินไป ก็จะถูกขโมยได้ด้วยเช่นกันนะคะ จากการที่เราไว้วางใจคนมากเกินไป หรือเราอาจจะมีนิสัยของความเป็นเด็กอะมีอะไรแล้วชอบพูดชอบอวด โดยที่บางทีเราคิดว่าคนนี้เราไว้ใจได้ ก็ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ พอช่วงรายได้ของคุณในช่วงครึ่งปีหลังในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา เริ่มฟื้นตัวเริ่มดีขึ้น รายได้จะดีมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้น ส่งผลทำให้ชีวิตคุณพลิกฟื้นนะ จากที่กำลังแย่ๆกำลังจะดีขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เปลี่ยนแปลงการทำงาน หรือเปลี่ยนแปลงองค์กร หรือเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดีขึ้นนะคะ หรือใครที่รอเงินโบนัสในช่วงปลายปี คุณมีเกณฑ์ของการจะได้ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะคะ มาดูถึงเรื่องความรัก ความรักสำหรับคนโสดก่อน เขาบอกว่าคนโสดอย่าไปตั้งเป้ากับการที่จะให้คนเข้ามาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คุณอาจจะเจอคนประเภทที่เรียกว่าเคยอกหักผิดหวังจากความรักมา หรืออาจจะเจอคนที่บ้านแตกคือเคยมีครอบครัวมาแล้ว แล้วเลิกลาหย่าร้าง เข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ เป็นช่วงของการที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม เพราะฉะนั้นจะดึงดูดให้เพศตรงข้ามเข้ามา แต่บางทีเนี่ย ไอ้คนที่ใช่ก็ดันไม่ชอบเรา ไอ้คนที่ชอบมันก็ดันไม่ใช่ ใช่ไหม อย่างที่เราชอบเขา เขาก็ดันไม่ชอบเรา ไอ้ที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะชอบคนนี้เลย แต่คนนี้ก็ชอบเราจังเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าที่ได้ไม่รัก ที่รักมันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีคนเข้ามาแต่อาจจะเป็นคนที่ เราไม่ได้พึงพอใจมากสักเท่าไหร่ เราอยากจะได้แบบเนี้ย แต่ที่เราได้มันไม่ได้แบบนั้นนะคะ ก็ดูแล้วกันว่าที่เข้ามาขอให้เป็นคนดีแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาปรับกัน ในที่นี้ก็บอกว่าอย่าใช้คำพูดคำจาแรงๆเกินไป มันจะทำให้เราอะเสียคนรักได้ หรือคนที่เขาเข้ามาจะรู้สึกผิดหวังกับตัวเราได้ ด้วยตัวคุณเองอะผู้ที่เกิดปีมะเมียถูกมองว่าเป็นคนค่อนข้างเจ้าเสน่ห์ หรือเอนไปทางเจ้าชู้เลยก็ว่าได้ เจ้าชู้แบบชนิดที่เรียกว่านั่งเฉยๆก็มีคนเข้ามานะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในที่นี้บางทีมันก็เลยทำให้เราอะ ดูแล้วจะเหมือนเปลี่ยนคู่อยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้องการคนที่ perfect ต้องการคนที่อยากได้อย่างที่ใจอยากได้อะนะคะ มันก็เลยทำให้เรายังไม่มีคู่จริงๆกับเขาสักที ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว ระวังเรื่องคำพูดสักนิดนึง มีเกณฑ์ของการจะมีบุตรนะ ต้องบอกก่อน มีเกณฑ์ของการจะมีบุตร แต่ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดที่ตรงไปตรงมามากเกินไป จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่า พูดจาทำร้ายจิตใจเขา หรือพูดตรงเกินไปแรงเกินไป จนคู่ครองรู้สึกว่า บางทีเขาอาจที่จะ ทนแล้วจนทนไม่ไหวก็ได้นะต้อง บาง เขาบอกว่าอะไรอะบางคนเนี่ยคิดว่าของตายพูดยังไงก็ได้ แต่บางทีไอ้เราน่ะคิดว่าเขาของตาย แต่เขาเริ่มจะไม่ใช่ของตายสำหรับเราละ เขาเริ่มรู้สึกว่าหมดความอดทนกับเราแล้วก็ได้นะ เมื่อถึงเวลานั้นน่ะ จะมาบอกกับหมอดูว่า ต่อไปจะไม่พูดแบบนี้แล้ว ต่อไปจะไม่อย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นมันสายไป สิ่งที่ควรทำคือคุณต้องมีความรู้สึกเอาใจเขาใส่ใจเราแล้วความรักของคุณจะเดินทางไปได้ตลอดรอดฝั่งจนถึงบั้นปลายของชีวิตได้นะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพให้ระมัดระวังมีเกณฑ์เลือดตกยางออกเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่อยากจะไปถอนฟันไปถอนซะในช่วงของเนี่ยตั้งแต่กรกฎาถึงธันวา หรือใครที่มีเกณฑ์จะศัลยกรรมก็ไปศัลยกรรม หรือใครมีเกณฑ์ผ่าตัด โดยเฉพาะผ่าตัดตั้งแต่ช่วงขา ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปนะคะ ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปมีเกณฑ์เลือดตกยางออกเกิดขึ้น หรือมีเกณฑ์ผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ ระวัง <coughs> 1ระวังโรคอ้วน 2ระวังการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ หรือถ้าผู้หญิงก็ให้ระวังเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ โดยเฉพาะเกณฑ์ผ่าตัดเกี่ยวกับมดลูกรังไข่นะคะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะ เพราะอันเนี้ยดูรวมๆ ถ้าใครมีเกณฑ์อันเนี้ยมีใครไปตรวจเจอว่ามันมดลูกรังไข่มีซีสต์มีเนื้องอกก็มันก็เลยมีเกณฑ์ว่าจะต้องผ่าตัดเกิดขึ้น ระวังเกี่ยวกับฮอร์โมนหรือระบบน้ำต่างๆในร่างกาย อย่างเช่นน้ำในหูไม่เท่ากัน ฮอร์โมนแปรปรวนอย่างเป็นไวทองนะคะ หรือไม่ก็เรื่องกระเพาะปัสสาวะนะคะ น้ำเหลือง ใครที่นอนกลางค่ำกลางคืนนอนไม่หลับ ไปนอนเอาสว่างแทน อันนี้ระวังเรื่องน้ำเหลืองเลยนะ ระวังน้ำเหลืองมันจะส่งผลทำให้คุณเป็น ภูมิแพ้ แล้วภูมิแพ้โรคผิวหนังหรือภูมิแพ้เป็นพิษต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ระวังการเป็นซึมเศร้าด้วย ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาด้วยนะคะ ใครที่ใช้สายตามากๆ กำลังจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาทั้งสองข้าง ทีนี้มาดู โชคลาภ ถามว่าโชคลาภมีไหม โชคลาภมีเข้ามาแต่ว่ามันเป็นทุกขลาภนะ พอเข้ามาปุ๊บมันจะมีเรื่องจ่ายออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโชคเมื่อไหร่ปุ๊บจะมีเรื่องเสียเงิน อ่ะมาดูเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะ หัวข้อแรกเคล็ดลับเสริมดวงเขาบอกว่าให้คัดลายมือนะคะ คัดลายมือสวยๆเลยนะ เขียนชื่อของเรานามสกุลของเราแล้วก็วันเกิดนะคะ คุณเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ย เขียนไปแล้วก็คำอวยพรให้กับตัวเอง เขียนคำอวยพรดีๆให้กับตัวเอง ในวันพฤหัสบดี ทำคัดทั้งหมด 17 บรรทัด ในวันพฤหัสบดีในช่วงเวลา 12:30 น.ถึง 13:30 น.คัด 17 บรรทัดใน 17 บรรทัดคือดาวพุธนะ ดาวพุธเกี่ยวกับเรื่องคำพูด แล้วทำวันพฤหัสคำพูดคำจาที่ทำให้ดูน่าเชื่อถือมีความมั่นคงนะคะ ทีนี้ให้ท่องขออภัยค่ะ ให้สวดอิติปิโส สวดอิติปิโสในวันพุธนะคะ ช่วงเวลา 21 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 20 นาทีวันพุธคือสวดเท่าไหร่อิติปิโส 17 จบ แต่จริงๆมาดามขอแนะนำให้สวดอิติปิโสเท่าอายุของคนสวด แล้วบวกอีก1จบนะคะ คุณอายุเท่าไหร่ก็ตามให้สวดเท่าอายุคุณ สมมุติปีนี้อายุ 30 สวดไป 30 จบ แล้วบวกอีก1จบคือ 31 จบนะคะ ในวันพุธ จะได้เสริมเรื่องคำพูดคำจา จะได้ทำให้คนเชื่อถือในคำพูดคำจาของคุณนะคะ เอาวันพุธอีกแล้ว แสดงว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงนี้ไพ่เตือนเกี่ยวกับคำพูดคำจาที่คนไม่ค่อยเชื่อถือเราเท่าไหร่นักนะคะ ขาดความมั่นใจในตัวเอง หรืออาจจะพูดจาแล้วแบบว่า เปลี่ยนแปลงบ่อยๆ โลเล มันก็เลยทำให้คนขาดความเชื่อมั่นในตัวคุณ ทีนี้ อีกอันหนึ่งคือตั้งหน้าจอโทรศัพท์นะคะ ตั้งหน้าจอโทรศัพท์เป็นรูปช้างหรือรูปพระพิฆเนศ อันนั้นหมายถึงความสำเร็จนะคะ ในวันพุธในช่วงเวลา 16:30 น.ถึง 19:30 น.พระพิฆเนศ เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นพูดอะไรก็จะสำเร็จ แล้ววันพุธปีนี้อธิบดีด้วย มันก็จะส่งผลทำให้คุณพูดอะไรแล้วสำเร็จราบรื่นนะคะ มีคนเชื่อถือจบคำพยากรณ์แล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับใครสนใจเช็คดวงกับมาดามไปที่ inbox ของมาดาม Facebook นะคะ ไปที่ Facebook แล้วทักไปที่ inbox ของมาดามณัชคนอ่านดวงนะคะ ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ